เอาละครับ พร้อมจะเด้าใจ เอ้ย เศร้าใจไปพร้อมกันหรือยังนะฮะ ผมได้มาแล้วครับ โอ้โห อือหือฮันแมนอีกแล้ว นะฮะ วันนี้ก็จะมาเศร้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะกับการเปิดเปิดกล่องลุ้นโชคนะโชคสองชั้นนะกับเกม Counter Strike Global Offensive นะวันนี้เสียงอาจจะแปลกไปเพราะว่าเนื่องจากเป็นแผลร้อนในนะครับ หลายคนจะรู้ดีว่า ผมเอาเกลือป้ายแผล นะครับ แล้วก็น้ำตาไหล แสบเยี่ยเยี่ยนะต้องขอบอกว่าเยี่ยเยี่ยนะ อยากจะแบ่งปันความซึ้งนี้ให้แก่ทุกคนจริงๆนะเนื่องจากเราเจ็บมาแล้ว เราก็อยากจะมาเจ็บในเกมอีกนะครับ โอ้โห ก็ขอให้ในเกมนะ อย่าให้เราเจ็บเหมือนในปากของเราอีกนะฮะ อยากให้ได้ของดีๆนะดีๆ ดีที่หูก็ดีนะฮะ อืม เอาละ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงและร้องเพลงนานนะ มาเปิดกันเลย อันนี้เอาช้าๆเร็วๆเลย เอาเร็วๆอ่ะ เปิดแล้วครับ เอาละจะได้เลยครับ อ๋อ Heaven Guard มีแล้วนะฮะ มีแล้ว สวยลายนี้ถือว่าสวยนะ นะ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ แต่มีแล้ว <laughs> มึงไม่ต้องเอามาอีก นะ โอ้ ของไอ ของในฮันแมนอ่ะ ผมว่าผมมีเกือบครบแล้วนะ ยกเว้น เอ็ม ซี เอส นะ แล้วก็เกกัน แล้วก็ ยู เอส พี เอ เค อะไรพวกของหลังๆเนี่ย กูไม่มีเลยนะ มีโอกาสให้กูบ้างนะ <laughs> กูเจ็บปาก ผ่านปืนพกไปหาพี่มึงอ่ะ อืม ได้อัก นะ ก็ต้องขอบคุณ น้องเกมส์ เจมส์ปิก้าปิก้ามากนะ ที่สนับสนุนกล่องมาให้ผมนะ ให้ผมได้มาเปิดและช้ำใจอีกนะ ก็ต้องขอบคุณจริงๆ เพราะอยากเปิดมากนะ รู้สึกแบบลุ้นกล่องแล้วแม่งมันนะเว้ย แต่แม่งเปลืองตังค์เอาเงินไปซื้อมีดดีกว่าไหมไอ้เหี้ย <laughs> เพิ่มอีกไม่กี่ดอลได้มีดแล้ว <laughs> นะ อ่ะ มาเปิดต่อเลย ขอบคุณน้องเจมมากนะครับ ชื่อแท้ผม ชื่อเจมส์ มึงเอามา <laughs> มึงเอามาให้หมดเลย ไอ้สัส มึงผ่านไปจังเลย อันนี้ผมมี StatTrak แล้วนะฮะ จำได้จากคลิปแรกๆนะ ผมจะเปิดได้นะครับ อันนี้วันนี้ผมเพียวตัวปลอมนะ เสียงไม่เหมือนเลย รู้สึกพูดนี่แม่งตะกุกตะกักมาก ติดอะไรอยู่ตรงปากเนี่ย อมอะไรไว้เนี่ย กูอมอะไร ไม่ได้อม ไม่ได้มวยโคก <laughs> อ่ะ เปิดกันต่อเลย เพื่อความเร็ว แม่งชอบผ่านปืนดีๆไปนะเว้ย เฮีย โอ๊ย ไม่แล้ว พี เก้าสิบ ต้องขอบอกว่าคลิปนี้นี่จะเปิดได้แต่ปืนเดิมๆนะอยากได้อ่ะ เอ เค วาคอนอ่ะ ขอหน่อยได้ไหมมีศาสตร์อะไรไหมกูไม่อยากใช้ศาสตร์แล้ว สัตว์ไอ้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 สัตว์ เลยแมทสิบหาพี่ไง แต่ไม่เป็นไรได้ StatTrak นะ ซี แซด นะ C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  Z C ซ่า เอ่อโลซ่าถุย มาเปิดกันต่อเหลืออีกกี่กล่องเนี่ย นะ มึงอย่าผ่านของดีๆไปเยอะได้ไหมให้กูบ้างเหอะ ให้กูโอ้ กาลิว เอ อาร์ อีกแล้วโอ้โหคามิ มาทุกรอบไอ้เหี้ย ผ่านของดีๆไปหมดเลยเหี้ยทำไมดวงกูดีอย่างนี้กูอยากได้มีดมาโชว์เขาบ้างอะฮะเข้าใจป่ะเข้าใจไหมเข้าใจป่ะ เอาของดีๆมาให้กูบ้างไอ้ของที่กูยังไม่เคยได้นะ โอ้โห อือหือเจ็บไปถึงทรวงในโอ้โห แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยที่ใดมีรักที่นั่นมีตุ๊ด นะ ไอ้เหี้ยใจขืนขมละทมทรวงตูด เอ้ย อืมอืม อืมเมื่อกี้ ซี แซด เยอะเลย มึงผ่านเยอะเลยผ่านมานักต่อนัก สามอันต่อเจ็ดอัน และสุดท้ายก็มาจบที่ พี เก้าสิบ ปืนเดิมๆทั้งนั้น ไอ้สัส เอาไปขายทิ้งดีไหมแหม ขอเหอะปืนแพงๆอ่ะให้กูทีให้กูทีให้กูหน่อยให้กูหน่อยได้โปรเฮ้ย เอ้ยอุ้ยอุ้ยพองตายอ้าวว้าวเย้เย้โอ้โหตีลังกาสามตลบไอ้เหี้ยโอ้โห เอ็ม ซี เอ หนึ่ง เอส ครับอะตอมิกโอ้โหของดีครั้งแรกในชีวิตต่อมือครับ กูยืนขึ้นเลยเนี่ย หายเจ็บทันทีหายเจ็บร้อนในทันที สวยงาม ไหนดูดิเป็นแบบไหน minimal wear นะจะขายได้เท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวไปดูอีกทีละกันนะแต่ที่รู้ใช้เลยใช้เลยโอ้โห มา เปิดต่อเออ ขอดีๆขอดีๆอีก ดีๆดีที่หอ อ๋อ อ๋อ โอ้ยเขาว่ากันว่าเมื่อได้ของดีนะของต่อมาก็จะเฮี้ยทันทีนะครับได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง เปิดเลยไอสัตว์ตรงมุมตรงมุม เอามามีด เอ็ม สี่ ก็ได้ เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ โอ้โห อืมมันแน่นอนอยู่แล้วว่าจะได้ของเดิม โอ้ย ขอคุ้มหน่อยเถอะวันเนี้ยนะขอคุ้มนิดนึง นะ <coughs> แต่ได้ เอ็ม สี่ มาเนี่ยดีใจแล้ว ถือว่าในชีวิตนี้ไม่เคยเปิดอะไรได้ดีเท่า เอ็ม สี่ มาก่อนนะนอกนั้นเฮี้ยหมดต้องยอมรับเลยว่าเฮี้ยหมด <laughs> you know อ่ะ ไม่ให้กูลุ้นเลย ไม่ให้กูลุ้นเลย มึงมาอีกแล้วกี่กระบอกต่อกี่กระบอก นะเฮียแม่มึงเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่ไอ้สัตว์ เฮ้ย เปิดแบบไม่ต้องลุ้นเราไม่ต้องลุ้นแล้วเราเราปรง ถือว่าปรงเพราะว่ามีมี พีสองพันผ่านไปประมาณ สามสี่ กระบอกแล้วก็มาจบที่การริวเอะ มึงรักกูเหลือเกินไอ้เฮียไม่เอา StatTrak ให้กูเลยล่ะแหม เฮ้ย ไปตรงมุมนี้บ้างอืมไสยศาสตร์บ้าง เฮ้ยเอา เอ เค อยากได้ เอ เค ชอบ เอ เค เอคุยหัว เค อืม ไอเฮียได้ของดีแค่อย่างเดียวเหรอขอสักสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทุกกล่องเลย อ่ามุมนี้บ้างครับอืมมา วิดีดีเอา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 ดีดี ใบสันก็ยังดีเออขายได้ราคาหน่อยมั้ง เพราะเกรดมันสูงกว่านะใบสันอันนี้มีแล้วเป็นลายแบบโจรสลัดเลยนะโจรไอสัตว์เลยนะโจรสลัด อ่ะเหลืออีกห้ากล่องนะหวังว่ามันจะได้ของดีๆบ้าง ขอเหอะไอ้เหี้ยนะ ของดีๆอ่ะได้มะ ได้มะ เอ เค วาคอนน่ะอยากได้อ่ะเข้าใจปะ เอาดิ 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 StatTrak โอ้โหเพิ่งได้มาเมื่อกี้มึงให้ StatTrak กูเลยขอบคุณขอบคุยหัวคุณนะโอ้ ติดต่อกันเลยเฮียนี่โรคติดต่อแน่นอนถูกด้วยโรคระบาด อ่ะตรงตัวเค เฮ้ยโอ้ยเมื่อกี้ผ่านเลยสองอันเลย เอ็ม สี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮีย มึงจะโผล่มาแรกๆหาพ่อมึงโผล่มาหลังๆก็ได้ให้กูได้ลุ้นบ้าง โอ้ยปืนพกอีเหี้ยนี่อีกแล้ว เยอะเหลือเกินฮันแมนนี่กูเบื่อเหลือเกินเล่นทีไรก็ drop แต่ฮันแมนฮันแมนโอ้โห drop ให้กูก็ดีแล้วแต่กูยังบ่นบ่นเพราะกูมีปืนพวกนี้หมดแล้ว ตรงตัว ยู บ้าง ให้เราได้ use ได้ use ของดีๆ โอ้โห ของดีผ่าน ของดีผ่าน StatTrak ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว เอส เอส พี กูมีตั้งกี่กระบอก ไอสัตว์ให้กูไปบริจาคเลยไหม ให้มาเยอะขนาดนี้ให้กูไปบริจาคเถอะ โอ้โห เหลืออีกสองกล่อง ผมรู้สึกว่า รู้สึกว่า ยี่สิบกล่องนะ เปิดไปนี่ใช้เวลาแบบว่าเร็วเหลือเกิน เพราะกูเปิดเร็ว อ่า วีของดีๆ นะ ก็ขอดีๆ ดีๆ ดีๆ ไม่ให้กูได้ลุ้นเลย ไม่ให้กูได้ลุ้นเลย พระเจ้าครับ ได้โปรดประทานสิ่งดีๆ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ามีด ฮันแมน หรืออะไรดีๆก็ได้ เพราะผมเหลืออีกแค่กล่องสุดท้ายนะครับ กล่องสุดท้ายเขาว่ากันว่าแฟนจะสวยนะ ในเคาน์เตอร์ก็ต้องปืนสวยนะมีดสวย เคียวสวยนะอย่าผวด <laughs> อ่ะกล่องสุดท้าย ต้องนะโมสามจบ โอ้ดับเบิลกระสาธุองกดเข้าไปครับ ให้กูได้ลุ้นบ้าง ไอ้เหี้ย พ่อมึงตาย ไอ้สัตว์ อืมเอาไปขายให้พ่อมึงเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเอาไปบริจาคเลยสัตว์ อืม ให้เยอะขนาดนี้บริจาคกูเถอะนะแล้วก็สำหรับนี้ผมในเคียวหวยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนี่ยเจ็บนะเจ็บมากเจ็บทั้งปากและใจนะแต่ก็ยังดีได้ เอ็ม สี่ โอ้โหอวดก่อนอวดก่อน ปืนของเคียวสวย ยังดีไอ้เหี้ยเนี่ยดีสุดนอกนั้นเปิดมาแบบ เหนื่อยใจจริงๆนะสวัสดีบ๊ายบายครับ